สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักคลิปนี้นะคะแอดมินจะทำขึ้นมาเพื่อจะขอบคุณเพื่อนๆทั้งหมื่น sub ที่กด Subscribe ให้แอดมินแอดมินไม่คิดเลยนะคะว่าช่องเล็กๆที่แอดมินทำขึ้นมาด้วยความรักที่มีต่อตัวละครพี่ชงกับอรพี จะมาถึงวันนี้ได้ ไม่คิดว่าช่องเล็กๆของแอด จะมีคนติดตามถึงหมื่นคน ดีใจมากขอบคุณเพื่อนๆมากเลยค่ะ ทีนี้นะคะเพื่อเป็นการตอบแทนสังคม ตอบแทนเพื่อนๆ ที่เข้ามาดูคลิปแอดมินที่เข้ามาติดตามกันนะคะแอดมินก็ได้ ตั้งสัจจะไว้กับหลวงปู่ดูนะคะต้องบอกเพื่อนๆด้วยว่าแอดมินเป็นปฏิญาณตนนะคะเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ดูของหลวงตาม้าแอดมินสวดคาถามหาจักรพรรดิทุกวัน แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่แอดมินได้ตั้งสัจจะไว้กับหลวงปู่ดูไว้ว่าหลวงปู่ถ้าช่องของลูกถึงหมื่น sub นะ ลูกจะนำเงินที่ได้จาก YouTube ไปทำบุญ แล้วมันก็ถึงจริงๆค่ะเพื่อนๆวันนี้แอดมินก็เลยจะมาแจ้งไม่ใช่สิ มาบอกมาแจ้งงานบุญเพื่อนๆนะคะอย่าเพิ่งตกใจนะคะแอดมินไม่ได้มาเรี่ยไรอะไรเลยแต่จะมาบอกว่า เนื่องจากมีน้องช่องไทยสารคามพาเพลินนะคะแอดมินขึ้นให้ดูแล้วฝากเพื่อนๆติดตามน้องดันช่องน้องด้วยนะคะน้องเขาได้ติดต่อแอดมินมา ติดต่อมานานแล้วนะคะก็คือเขาอยากจะให้แอดมินไปช่วยทำบุญ จริงๆแล้ววัดเนี้ยแอดมินเคยรวบรวมเงินกับกลุ่มเพื่อนที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์นะแอดมินกับกลุ่มเพื่อนที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ได้เคยรวบรวมเงินกันแล้วก็สร้างพระพิฆเนศถวายสถานปฏิบัติธรรมนี้สถานปฏิบัติธรรมนี้เป็นสถานปฏิบัติธรรมเล็กๆที่อยู่ในตัวอำเภอยางสีสุราษฎร์ที่อยู่ใกล้ๆที่อยู่ไม่ไกลมากนะคะจะว่าไกลก็ไกลใกล้ๆกับพระธาตุนาดูนที่อยู่จังหวัดมหาสารคามเพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้จักนะคะอย่างพระธาตุนาดูนอย่างแต้วอย่างเงี้ยเขาเคยไปรำเวลาที่มีงานเฉลิมฉลองพระธาตุนะคะแอดมินก็ได้ตั้งสัจจะไว้กับหลวงปู่ว่าถ้าแอดมินได้หมื่น sub แอดมินจะนำรายได้ในช่อง YouTube ของแอดมินถวายหลวงตาท่าน ทีนี้ก็ต้องทำตามที่ตั้งสัจจะไว้แอดมินก็เลยติดต่อกับน้องช่องไทยสารคามเนี่ยค่ะ ว่าเดี๋ยวแอดมินจะมอบเงินส่วนที่แอดมินได้จาก YouTube เนี่ยให้กับน้องแล้วให้น้องนำไปถวายหลวงตาท่านคือตอนนี้หลวงตาท่านกำลังสร้าง ศาลาปฏิบัติธรรมเขามุงศาลาอยู่แต่หลวงตาท่านไม่ได้มีงบอะไรนะคะเผอิญว่า ร้านวัสดุก่อสร้างที่อยู่ในตัวอำเภอเนี่ยมาสร้างให้หลวงตาเหมือนออกเงินให้ก่อนทีนี้ถ้ามีผ้าป่ามีกฐินมา ก็ให้หลวงตาค่อยนำเงินไปทยอยจ่ายค่าวัสดุก่อสร้างนะคะแอดมินก็เลยตั้งจิตว่าโอเคถ้างั้นแอดมินก็จะนำรายได้จากช่อง YouTube ของแอดมินเนี่ย โดยให้ไทยสารคามพาเพลิน เป็นสะพานบุญเอาไปมอบให้หลวงตา วันนี้แอดมินก็เลยจะมาบอกข่าวดีเพื่อนๆนะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนอนุโมทนาบุญกับบุญนี้นะคะเพราะว่าเงินส่วนนี้มันมาจากเพื่อนๆมันมาจากการที่เพื่อนๆเข้ามาดูคลิปที่แอดมินทำแล้วมันมีโฆษณาเข้ามา ใครที่เป็นสายบุญนะคะสายจักรพรรดินะคะ ขอน้อมนำกระแสนี้ไปถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้แอดมินก็ happy มากก็อยากจะมาบอกบุญนะคะแล้วก็ฝากเพื่อนๆที่น่ารัก ที่ใจดีทุกคนนะคะกด Subscribe ช่วยดันคลิป ดันช่องของน้องไทยอะไรสารคามพาเพลินแอดมินก็ลืมชื่อช่องเขา ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ อ้าวเดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยววันที่น้องเขานำปัจจัยอาจจะทำเป็นต้นเงินนะคะไปถวายหลวงตาแอดมินจะเอาคลิป มาฝากเพื่อนๆอีกครั้งนะคะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะขอบคุณมากค่ะ